วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะฮะท่านผู้ชมเป็นวันขอบคุณพระเจ้าด้วยแล้วก็วันคริสต์มาสด้วยนะครับพอดีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะฮะเลื่อนนะท่านผู้ชมนะไปเตะพรุ่งนี้นะครับทำให้วันนี้เนี่ยมีบอลน้อยท่านผู้ชมมีบอลประมาณนี้นะฮะ มีบอลที่ เล็กๆล่างๆนะฮะเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารเนี่ยพรีเมียร์ลีกเตะแน่นอนท่านผู้ชมวันนี้ก็ดูแก้ขัดไปก่อนวันนี้นะครับป๋ามาวิเคราะห์ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับทั้งหมดสี่ตัวเลยนะฮะสี่ตัวนี้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าสี่ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีแนวทางเป็นอย่างไรบ้างจะไปบอลต่อบอลรองหรืออย่างไรไปดูกันเลยครับ
เงียบสงัดปราศจากแสงสว่างมันได้เวลาของปีศาจลงมากำจัดเศษสวะเย่เย่คนพักขับพร้อมจะลั่นหนึ่งสองสามไม่ไปฟังก็ช่างพวกกูข้างก่อนจะปัง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับกับเทคนิคบอลสกอร์สูงและเทคนิคบอลต่อบอลรองนะฮะก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม สำหรับเมื่อวานนะครับก็เข้าสองตายสองนะฮะท่านผู้ชมนี่ก็คือผลงานใน YouTube นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะนี่คือของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะนะยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับนี่คือทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะฮะยี่สิบเอ็ด ธันวาแล้วนะ นี่ ยี่สิบสอง ธันวาเห็นไหมฮะ ยี่สิบสอง ธันวาแล้วนะอ่า นี่ ยี่สิบสาม ธันวาเห็นไหมฮะ เห็นไหมยี่สิบสาม ธันวานะฮะ อ่า แล้วก็นี่ครับล่าสุดเลย ยี่สิบสี่ ธันวาท่านผู้ชมเห็นไหม หกตัวกินเต็มห้าตัวตายตัวเดียวท่านผู้ชม นี่ก็คือสี่วันที่ผ่านมานะฮะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ดูนะฮะท่านผู้ชมดูเอานะ ดูนะฮะ หวานเจี๊ยบเขียวปืดท่านผู้ชมนะฮะ เห็นไหมใครที่ไม่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ป๋ามาบอกตรงๆว่าพลาด พลาดอย่างแรง นะฮะ นักทำกำไรสายทำกำไรทักไลน์ป๋ามามาขอวิธีการเข้ากลุ่มได้ป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้ ทำตามกติกาเสร็จแล้วเนี่ยป๋าดึงเข้ากลุ่มทันทีนะฮะ เสียเวลานิดเดียวเท่านั้นเองในการทำตามกติกาแค่นั้นเองเสียเวลาแค่นิดเดียวนะครับนอกเหนือเนี่ยท่านจะได้แบบนี้เห็นไหม กำไรล้วนๆเนี่ย กำไรล้วนๆเนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยนะฮะ สนใจอยากทำกำไร อย่าลีอย่ารีรอนะฮะอย่ารอช้าท่านผู้ชมนะ ทักไลน์มานะครับทักป๋ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวป๋าจะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้อ่านแล้วอ่านดูดีๆนะ อ่านดูดีๆอ่านแล้วก็วิเคราะห์ ตามที่ป๋าส่งกติกาไปให้ ไม่มีอะไรที่คุณต้องเสียเลย เสียแค่เวลานิดหน่อยในการทำตามกติกา แล้วก็เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่มแล้วก็ร่วมทำกำไรด้วยกัน ส่วนใครที่อยากได้สูตรได้ตำราในการวิเคราะห์บอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำไปศึกษาเพิ่มเติม ป๋าก็จะส่งให้หลังจากคุณเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แล้ว เออ you know you get ตามนั้น โอเค เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าสี่ตัววันนี้ จะมีอะไรเด็ดอะไรโดนไปดูกันเลยฮะ วันนี้มาดูกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะฮะมาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกก่อนเลยนะฮะเป็นทางด้านอดาน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคารากุมลักนะครับคือคู่นี้นะท่านผู้ชมนะ คู่แรกนี้นะ แต่ในนี้จะเขียนแปลกๆหน่อยนะฮะเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันเนาะ เลทราคานะครับเปิดมาที่ราคา ครึ่งควบลูกอ่าลืมบอกว่าคู่เนี้ยเตะเวลาห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นตามเวลาบ้านเราท่านผู้ชม เปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะฮะแล้วก็ไหลขึ้นมาหนึ่งลูกยกราคาหนึ่งลูกให้เป็นราคาหลัก ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับ ก็เปิดมาสามลูกแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสามลูกควบสามลูกครึ่ง ยกราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักท่านผู้ชมราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของคู่นี้กันเลยนะฮะต้องบอกว่าคู่นี้ราคาตรงเนี้ยยังดูไม่ได้ท่านผู้ชมนะ ราคาตรงเนี้ยมันก็ดูไม่ได้เสมอไปนะฮะเพราะว่า ราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยมันดูได้เฉพาะกับราคาที่มันนิ่ง แต่คู่นี้ราคามันกำลังไหลท่านผู้ชมนะราคามันกำลังไหลระหว่างครึ่งควบลูกนะฮะ ไหลขึ้นไปหนึ่งลูกแล้วราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยมันไหลตามไปไม่ทัน เข้าใจตรงกันไหม ดังนั้นเนี่ย นะครับวันนี้ป๋าจะมาแนะนำนะครับวิธีการดูวิธีการเทียบสัดส่วนบอลนะครับว่าเอ้ย แบบเนี้ยเล่นบอลต่อเลยเอ้ยแบบเนี้ยเล่นบอลรองได้เลยประมาณนั้นโอเคมาดูกันฮะ ฮันดิแคปราคาหลักอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งต้องบอกว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ท่านผู้ชมหนึ่งนะฮะต่อหนึ่งลูกเนี่ยของศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกเนี่ยนะฮะ จะอยู่ใน rate สองลูกครึ่งควบสามถึงสามลูก อ่า จะอยู่ใน rate สองลูกครึ่งควบสามถึงสามลูก ดังนั้นเนี่ย คู่นี้นะครับ เปิดราคามาที่หนึ่งลูกนะฮะแล้วสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์หนึ่งเล่นบอลสกอร์สูงสองเล่นบอลต่อท่านผู้ชม ราคาแบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะดูตรงนี้ระหว่างสามลูกควบสามลูกครึ่งแล้วก็สามลูกครึ่งอ่ะราคาน้ำตรงนี้ไขว้กัน ห่างกันแค่ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ท่านผู้ชม ดังนั้น แสดงว่าราคาแบบนี้นะฮะ สามลูกครึ่งเนี่ยกำลังจะไหลขึ้นไปเป็นราคาหลัก กำลังจะไหลขึ้นไปเป็นราคาหลัก อ่า มีแนวโน้มหนึ่งเป็นบอลสกอร์สูงสองบอลต่อกินเดิมพันท่านผู้ชม นี่ก็คือวิธีการดูวิธีการเทียบสัดส่วนบอลอันดับแรก สองนะครับวิธีการเทียบราคา ทั้งสามราคา มีหนึ่งลูกมีครึ่งควบลูกมีลูกควบลูกครึ่ง สามราคาเนี้ยนะครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกเนี่ยถ้าเป็นคู่ทั่วไปนะ สูงต่ำเนี่ยจะมีสองลูกครึ่งควบสาม สามลูกแล้วก็สามลูกควบสามลูกครึ่ง แต่ คู่นี้นะครับสามราคานะครับ ครึ่งควบลูกหนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งอ่ะ สูงต่ำนะครับเปิดมาต่ำสุดที่สามลูก สูงสุดที่สามลูกครึ่งแล้วก็ราคากลางราคาหลักคือสามลูกควบสามลูกครึ่งนะฮะ แบบนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าราคามัน smooth กันนะฮะ ราคามัน smooth มันมีแนวโน้มที่บอลต่อจะยิงขาดมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะมันเชื่อมโยงกัน ดังนั้นคู่นี้นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันท่านผู้ชม ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านนะครับอย่างอดาน่านะครับใน rate ราคาหนึ่งลูกครับจัดไปฮะตัวแรก มาต่อกันด้วยตัวที่สองคู่ที่สองนะครับเตะเวลาสองทุ่มตรงท่านผู้ชมระหว่างกาเซนเทปนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิคตัสนะครับคู่นี้นะฮะ คู่ที่สองนะกาเซนเทปนะฮะแต่ว่าในเนี้ยมันเขียนแปลกๆนิดนึงท่านผู้ชมนะเข้าใจตรงกันนะฮะ คู่นี้นะครับราคาแรกเลยเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะฮะแล้วก็ไหลขึ้นมาเป็นครึ่งควบลูกยกราคาครึ่งควบลูกให้เป็นราคาหลักท่านผู้ชม นะฮะ แล้วก็สูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสามลูกนะครับยกราคาสามลูกให้เป็นราคาหลักท่านผู้ชมราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค คู่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเทคนิคอะไรท่านผู้ชมมาดูว่าจะเป็นบอลต่อหรือบอลรองนะฮะมาเทียบสัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับ แฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่สามลูกต้องบอกว่าคู่เนี่ยเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์อีกแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าในเรทราคาครึ่งควบลูกของตุรกีซุปเปอร์ลีกเนี่ยจะอยู่ที่สองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งควบสาม ดังนั้นคู่นี้นะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกแล้วสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกแบบนี้เนี่ยหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่บอลสกอร์สูงจะกินเดิมพัน สองนะฮะ มีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันคู่เนี้ยนะครับคู่เนี้ยมีเทคนิคบอลสกอร์สูงด้วยนะแต่ว่า วันนี้ป๋าจะยังไม่วิเคราะห์บอลสกอร์สูงนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจัดให้แจ่มๆเลยบอลสกอร์สูงสี่ตัวไปเลยเนาะโอเคป่ะพรุ่งนี้จัดบอลสกอร์สูงให้แจ่มๆสี่ตัวเลยนะฮะแต่วันนี้ขอเป็นหน้าบอลก่อนแล้วกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยราคานี้นะครับอันนี้แคปราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำอยู่ที่สามลูกเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์หนึ่งมีแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันสองมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงแล้วก็มาดูตรงนี้ ราคาหนึ่งคูณสองตรงนี้ท่านผู้ชม ในเรทราคาครึ่งควบลูก หนึ่ง ก็คือเจ้าบ้านจ่ายน้ำแพงๆแบบนี้ก็ต้องเป็นบอลรอง นี่เลยเห็นไหม หนึ่งเจ้าบ้านบอลรอง สอง ต้องเป็นทีมเยือนนะฮะ แต่จ่ายน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นบอลต่อนี่ฮะทีมเยือนบอลต่อเห็นไหม สามก็คือตัวคูณนะฮะคือราคาเสมอท่านผู้ชม โอเค เปิดตำราให้ดูเลยนะครับนี่คือหนึ่งในตำรานะครับของป๋านะฮะ นะครับตำรานี้เขียนไว้ว่าเรทราคาหนึ่งคูณสองมากกว่านี้เล่นบอลต่อน้อยกว่านี้เล่นบอลรองและนี่ก็คือเกณฑ์นะครับเกณฑ์ในการดูว่าคู่ไหนมากน้อยอย่างไรนะมาดูกันฮะในเรทราคาครึ่งควบลูกราคานี้นะท่านผู้ชมนะ เรทราคาครึ่งควบลูก บอลต่อนะครับต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า ถึงบอลต่อจะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันนะครับคู่นี้นะครับบอลต่อจ่ายมาที่ หนึ่งจุดห้าแปด ไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า นะก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันละหนึ่งนะครับ สองนะครับบอลรองต้องจ่ายไม่เกิน สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับถึงบอลรองจะมีโอกาสกินเดิมพันแต่คู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็แสดงว่ามันเกินเกณฑ์ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพัน ท่านผู้ชม ชัดเจนนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สามนะฮะคือราคาเสมอน้ำราคาเสมอเปิดมาที่ สามจุดสี่ศูนย์ ท่านผู้ชมในเรทราคาครึ่งควบลูก ถ้าน้อยกว่า สามจุดสี่ศูนย์ มีแนวโน้มที่จะจบเสมอแล้วก็มีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพัน แล้วก็ถ้าจ่ายมากกว่า สามจุดสี่ศูนย์ ขึ้นไปนะครับมีแนวโน้มที่ บอลต่อจะเข้าวินกินเดิมพันใสๆเลยท่านผู้ชมคู่นี้นะครับ ราคาเสมอเปิดมาที่ สามจุดเจ็ดห้า ก็ถือว่าเกินเกณฑ์ท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับที่ดูคลิปนี้ป๋าอยู่นะครับที่ได้สูตรได้ตำราไปแล้วใช้ไม่เป็นดูไม่เป็น ฟังคู่นี้ฟังคู่นี้ฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังใหม่ ว่าวิธีการดูตำราของป๋าเนี่ยดูอย่างไรเทียบราคาน้ำอย่างไร ราคาไหนควรเล่นบอลรองราคาไหนควรเล่นบอลต่อ ก็ฝากไว้คิดด้วยแล้วกันสำหรับสมาชิกที่ได้สูตรได้ตำราป๋าไปแล้วส่วนใครที่ยังไม่มีหรือว่าอยากได้ทักไลน์ป๋ามาเข้ากลุ่มป๋าปุ๊บป๋าให้ปั๊บเลยไม่ต้องพูดเยอะนะฮะเจ็บดอ โอเคท่านผู้ชมจัดไป ดังนั้นเนี่ยคู่นี้นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลต่อกินเดิมพันหมดเลยทั้งเรื่องของสัดส่วนบอลทั้งเรื่องของราคาหนึ่งคูณสองทั้งเรื่องของราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อไปที่เบซิคตัสนะครับ ในเรทราคาครึ่งควบลูกท่านผู้ชม จัดไปฮะตัวที่สองครับ มาต่อกันด้วยตัวที่สามคู่ที่สามนะครับระหว่างคอนย่าสปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลันย่าสปอร์คู่นี้เตะเวลาประมาณสองทุ่มตรงท่านผู้ชม เรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นครึ่งควบลูกยกราคาครึ่งควบลูกให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงท่านผู้ชม ราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับราคาของคู่เนี้ยแฮนดิแคปอ่ะเหมือนกับคู่เมื่อกี้เลยแต่เรามาดูกันหน่อยว่าแตกต่างกันอย่างไรท่านผู้ชม แฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามก็เป็นราคาที่มาตรฐานนะฮะราคามาตรฐานนะครับเรายังมองไม่ออกว่าเราจะไปบอลต่อหรือบอลรองดีแต่ถ้าราคามันเกินเกณฑ์หรือว่ามันสูงกว่ามาตรฐานเนี่ยเรามองออกเลยว่าควรไปบอลต่อควรไปบอลสูงถ้าราคามันต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเรามองออกเลยว่าควรไปบอลรองควรไปบอลต่ำแต่ราคามันพอดีเกณฑ์มันพอดีมาตรฐานเนี่ย มันมีโอกาส ทั้งสองฝ่ายทั้งบอลต่อทั้งบอลรองที่จะมีโอกาสกินเดิมพันดังนั้นเรายังมองไม่ออกท่านผู้ชมเราต้องไปเจาะราคาน้ำนะครับหนึ่งคูณสองท่านผู้ชมเหมือนกันนะฮะ โอเค ในเรทราคาครึ่งควบลูกหนึ่งนะฮะคือบอลต่อเจ้าบ้านเพราะว่าจ่ายน้ำน้อยนะฮะ สองคือทีมเยือนจ่ายน้ำเยอะก็ต้องเป็นบอลรอง แล้วก็สามคือตัวคูณนะฮะคือราคาเสมอเดี๋ยวเรามาเปิดตำราดูอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม เอา หายไปไหนแล้วเดี๋ยวเปิดแป๊บนึงนะฮะ มาดูกันเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะระหว่างคู่เมื่อกี้และคู่นี้ท่านผู้ชม ในเรทราคาครึ่งควบลูกอย่างที่บอกว่าบอลต่อนะครับต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า ถึงบอลต่อจะมีโอกาสกินเดิมพันคู่นี้นะครับบอลต่อจ่ายมาที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็ไม่เกินเกณฑ์นะครับ สองนะฮะ ราคาบอลรองราคาบอลรองต้องจ่ายน้อยกว่า สามจุดเจ็ดศูนย์ ถึงบอลรองจะมีโอกาสกินเดิมพันคู่นี้บอลรองจ่ายมาที่ สามจุดเก้าศูนย์ ก็ถือว่าเกินมาหน่อยนึงนะฮะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของบอลต่ออยู่นะฮะ แล้วก็ราคาสุดท้ายคือราคาเสมอเปิดมาที่ สามจุดสี่ศูนย์ ถ้าน้อยกว่านี้มีโอกาสที่ บอลรองจะกินเดิมพันแล้วก็มีโอกาสที่จบเสมอในเรทราคาครึ่งควบลูกถ้ามากกว่านี้บอลต่อมีโอกาสเข้าวินกินเดิมพันใสๆท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับก็เปิดมาที่ สามจุดสี่ศูนย์ เหมือนกันเลยนะฮะตามราคามาตรฐานเลยท่านผู้ชมสังเกตไหมว่า หนึ่ง สัดส่วนบอลไม่ชัดเจน อ่าสังเกตดีๆนะสัดส่วนบอลไม่ชัดเจนต่างจากคู่แรกเลยเอ้ยต่างจากคู่เมื่อกี้เลย สอง ราคาหนึ่งคูณสองก็ไม่ชัดเจนท่านผู้ชม ราคาเสมอก็เป็นกลางนะฮะราคาบอลต่อก็เป็นบอลรองที่มีโอกาสกินเดิมพันมากกว่าราคาบอลรองก็เป็นบอลต่อที่มีโอกาสกินเดิมพันมากกว่า อ่างงไหม เห็นไหมราคาไม่ชัดเจนแบบนี้ บอลต่อเนี่ยอันตรายดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ลองไปที่อลันย่าสปอร์นะครับ ในเรทราคาครึ่งควบลูกท่านผู้ชมจัดไปฮะตัวที่สามครับ มาต่อกันด้วยคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ตัวที่สี่นะครับระหว่างกาลาตาซารายนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิสตันบูลสปอร์นะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณห้าทุ่มตรงหรือว่าสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะท่านผู้ชมนะประมาณนั้นนะฮะ โอเค คู่นี้นะครับ เรทราคาเปิดมาที่ราคาสองลูกนะฮะ แล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะยกราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสามลูกครึ่งยกราคาสามลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ คู่นี้นะครับ ต่อโหดต่อแพงนะฮะ ต่อแพงขนาดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าหนึ่งคูณสองตรงเนี้ยไม่มีราคาเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะเข้าวินกินเดิมพันแล้วก็มีโอกาสจะยิงขาดท่านผู้ชม นะฮะ สองนะครับสัดส่วนบอลนะครับในเรทราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งเนี่ยนะครับสูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่สามลูกครึ่ง น้อยไหม น้อยมากนะฮะน้อยมาก แต่มันก็ไม่น้อย ไม่น้อยแบบไม่น้อยน่าเกลียดนะฮะไม่น้อยเหมือนบอลโลกบอลทีมชาติอะไรอย่างนี้นะมันก็น้อยในเกณฑ์ของบอลลีกนะฮะ หนึ่งเลยเนี่ยนะครับสัดส่วนบอลเนี่ยนะครับป๋าว่ามีโอกาสที่ บอลต่อเนี่ยอาจจะชนะแต่ชนะไม่ขาดนะฮะไม่ขาดถึงสามเม็ดไม่ขาดไม่ทิ้งห่างถึง สามศูนย์ นะครับ อาจจะ สามหนึ่ง หรืออาจจะ สองศูนย์ อะไรประมาณนั้นป๋าคิดว่านะราคาแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่อะมันเล่นยากมากท่านผู้ชมเจาะ เจาะราคายากอ่านราคายากนะครับสำหรับบอลที่ต่อแพงๆอ่ะนะฮะแต่ มันก็มีจุดสังเกตนะครับอย่างเช่นคู่นี้นะฮะ สองลูกควบสองลูกครึ่งเนี่ยบอลต่อเนี่ย ต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ท่านผู้ชม สองลูกควบสองลูกครึ่งบอลรองเนี่ยต้องจ่าย มากกว่า สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สอง ลูกควบสองลูกครึ่งราคาเสมอเนี่ย ต้องจ่าย แปดจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปถึงบอลต่อจะมีโอกาสยิงขาดชนะเข้าวินกินเดิมพัน ดังนั้นคู่นี้ป๋ามองว่า กาลาตาซารายหัวตารางเจอกับอิสตันบูลสปอร์เนี่ยนะครับ อันดับสิบแปด จ่ายน้ำแบบเนี้ยนะครับ ไม่ ไม่เหมาะสมกับการที่อยู่หัวตารางเป็นบอลต่อนะ จ่ายน้ำไม่เก๋าพอจ่ายน้ำไม่แบบว่าจ่ายน้ำกลัวอดกลัวไม่ได้กินเดิมพันอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจ่ายน้ำแบบเนี้ยป๋าอธิบายไม่ถูกนะป๋าก็เข้าใจของป๋าแต่ป๋าอธิบายไปคำพูดไม่ถูกนะว่าจ่ายน้ำมัน มันจ่ายไม่ขาดจ่าย เขาเรียกว่าอะไรอะ บอลต่อจ่ายน้ำ ทิ้งบอลรองไม่ขาดแถมยังเป็นบอลรองท้ายตารางด้วยท่านผู้ชม เหมือนคู่เมื่อวานโคตรเจ็บปวดเลยนะฮะไอ้โมฮันบากรเตะสามทุ่มบอลอินเดีย ไอ้เจ้าบ้านอ่ะสิบนัดไม่มีคะแนนเลยไม่เคยชนะใครเลยแพ้รวดสิบนัดมาเจอกับโมฮัดบากรอันดับสองอันดับสามนะฮะถ้าชนะนัดนี้เนี่ยชิงนะฮะขึ้นอันดับสองอันดับสามนะเพราะแต้มห่างกันแต้มเดียว เวน เมื่อวานเสือกแพ้หนึ่งศูนย์โอ้โห เฮียจริงๆนะฮะเฮียจริงๆ อ่ะดังนั้นคู่นี้ก็เหมือนกันป๋ามองว่าคู่เนี้ยอันนี้ไม่รู้นะในมุมมองป๋านะใครอาจจะสวนหรือว่าอะไรก็ได้นะคู่นี้นะป๋ามองว่าบอลต่อเนี่ย โอกาสกินเดิมพันเนี่ย พอๆกับบอลรองดังนั้นเนี่ยนะครับบอลต่อโอกาสกินเดิมพันพอๆกับบอลรองเนี่ยป๋าไปบอลรองดีกว่าเพราะว่าบอลต่อแม่งไม่ชัวร์แล้ว ถ้าบอลต่อมีโอกาสกินเดิมพันมากกว่าบอลรองเนี่ยค่อยไปบอลต่อท่านผู้ชม แบบนี้ชัดเจนกว่าดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเอ้ยป๋าให้ลองนะฮะ อิสตันบูลสปอร์นะครับในเรทสองลูกควบสองลูกครึ่งครับจัดไปตัวที่สี่ครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ อ่ะก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับก็อยากจะฝากนิดนึงนะฮะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะครับมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม วี ไอ พี หรืออยากได้สูตรอยากได้ตำราในการวิเคราะห์บอลเพื่อต่อยอดในการทำกำไรนะครับก็ต้องเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ป๋าก่อนถึงป๋าถึงจะส่งให้นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับทักไลน์ป๋ามานะครับแล้วก็ป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้อ่านลองอ่านดูดีๆตั้งสติคิดดีๆมันคุ้มหรือเปล่ากับที่ท่าน จะทำตามกติกาแล้วก็เข้ากลุ่มป๋ามาเนี่ย มันคุ้มไหมลองคิดดีๆนะฮะลองคิดดีๆย้ำอีกทีว่าลองคิดดีๆที่ป๋าย้ำเพราะว่ามีคนทักมาเป็น สิบ ยี่สิบ คน นะฮะ พอส่งกติกาปุ๊บอ่านแล้วเสือกไม่ตอบ แล้วก็มีอีกพวกนึงก็คืออ่านแล้ว บล็อกเลย ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร นะ แล้วก็นี่เลยเห็นไหม นี่คือของวันที่ยี่สิบเอ็ด นี่ วี พี วันที่ยี่สิบเอ็ด นี่ วี พี วันที่ยี่สิบสองนี่ วี พี วันที่ยี่สิบสามแล้วก็เมื่อคืนล่าสุดยี่สิบสี่ ก็ พูดตรงๆนะว่า อยากได้ต้องกอบโกย นะฮะมาป้อนขนาดนี้แล้วเอามาป้อนขนาดนี้แล้วเอาเงินมาวางไว้ที่มือแล้วเนี่ยถ้าไม่กำไว้ก็เรื่องของท่านนะครับหน้า YouTube บอกย้ำเสมอเลยว่าหน้า YouTube นะครับ หน้า YouTube เป็นทางผ่านที่ทำให้เราได้เจอกัน ป๋าลงคลิปป๋าวิเคราะห์นะครับ ให้ทีเด็ดใน YouTube เนี่ยป๋าก็แน่นอนเนี่ยป๋าต้องให้เข้าอยู่แล้วนะครับต้องให้เข้าอยู่แล้วต้องเน้นอยู่แล้วแต่ว่าหน้า YouTube เนี่ยอย่าลืมว่าป๋าอัดกี่โมง อัด แปด เก้าโมงท่านผู้ชมราคาเพิ่งเปิดมาเองเนี่ยดูอย่างคู่นี้ดิราคามันยังไม่รีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยป๋าจะให้ทุกๆเย็นดังนั้นเนี่ยป๋ามีเวลาวิเคราะห์ทั้งวันเลย นะ หน้า YouTube คือทางผ่านที่ทำให้เราได้เจอกันที่ทำให้รู้ว่าที่ทำให้ท่านรู้ว่าเอ้ยมันมีไอ้คนที่นามแฝงว่าป๋าโหมกเนี่ยมันวิเคราะห์บอลนะแล้วก็ให้ทีเด็ดบอลนะมันวิเคราะห์บอลแบบนี้นะแล้วมันก็ยังมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่ให้ทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี อีกนะ เจตนาป๋าเนี่ยคืออย่างเดียวเลยนะครับคือทำทุกอย่างให้คนที่ติดตามป๋าเนี่ยนะครับมีกำไรในการเล่นฟุตบอล แค่นั้นเอง ใครสนใจก็แอดไลน์ป๋ามาแล้วกันท่านผู้ชม แอท หนึ่งสี่แปด เอส เค โอ ซี เอฟ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยโอเคมาสรุปทีเด็ดวันนี้กันเลยนะครับตัวแรกนะครับอดาน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคารากุมลักคู่นี้ป๋าให้ต่ออดาน่านะครับในเรทราคาหนึ่งลูกจัดไปฮะ ตัวที่สองนะครับกาเซนเตปนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิงตัสนะฮะคู่นี้ป๋าให้ต่อเบซิงตัสนะครับใน rate ราคาครึ่งควบลูกจัดไปครับ ตัวที่สามนะครับคอนย่าสปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอลันย่าสปอร์นะครับคู่นี้ป๋าให้ลองนะฮะอลันย่าสปอร์ใน rate ราคาครึ่งควบลูกจัดไปฮะ แล้วก็ คู่สุดท้ายนะครับกาลาตาซารายนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิสตันบูลสปอร์นะครับคู่นี้นะครับ ป๋าใส่ไม่ครบนะฮะ ต้องลองสองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะลองสองลูกควบสองลูกครึ่งท่านผู้ชมนะลองอิสตันบูลสปอร์นะครับใน rate ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่ง ดังนั้นวันนี้จัดไปครับทีเด็ดของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอย support ป๋านะครับที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์คลิปวิดีโอของป๋าเข้ามาชมนะครับแล้วก็รวมถึงการกด subscribe กดติดตามนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามทั้งหมด เจ็ดพัน คนแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์เลยที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันแล้วก็ ผู้ที่ตามไปเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นสมาชิกเดียวกันป๋าก็ต้องขอบคุณเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ